ฮีอา
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ฮีอา ฮีอาฮีอา
กันจริงกันอยู่ข้างในคันหีทีไรนะหูลุกทุกที
คุกรวยเอ้ย
เอานะ หนูก็เอาเสาไฟปั่นอย่างนี้
ฮีอาฮีอา
ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี
ฮีอาฮีอา
จะหลับจะนอนมาจี๊ดจ๊าดเหลือทีคันหูทุกทีคนงี้คนลุก
ฮีอา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเชิญไปนั่งในร้านหรอไอ้สัส ไม่รู้เป็นอะไร
ฮีอาฮีอา
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เฮ้ยตรงนั้นมีคนนั่งอยู่เลยซ้ายมือสุดแล้ว
จริงกันอยู่ข้างในเกินนี้ดีไรหูลุกทุกท
ฮีอาฮีอา คุกรวียคุกรวย
ยาให้หนูหน่อย ไม่ต้องคอยอ่ะอ่ะเกาอยู่อย่างเนี้ย
ฮีอาฮีอา
แกะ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 
แกคนติดนิ้ว
เป็นสองสามปีหูหูหนีคันยี่
<laughs>